Baby, just let me say that you're the center of my world,
สวัสดีครับ Bank Cash ครับ
the core of my passion, and ecstasy of all my pleasures.
มองเห็นเธอแล้วโอ้ baby มองทั้งคืนแล้วโอ้ crazy
ช่วงนี้เพิ่งเอ่อผลงานก็เพิ่งมีซิงเกิล Love Me Touch Me Kiss Me นะครับ ก็เป็นเป็นแนว อาร์ แอนด์ บี ที่ที่ส่วนตัวแล้วเราซึ่งแตกต่างจาก Clash ซึ่ง Clash ก็เป็นร็อกไปแต่ส่วนตัวคนเดียวเนี่ยก็มีสไตล์แนวเพลงที่ผมฟังมาโดยตลอดเป็น อาร์ แอนด์ บี ครับ
This is alright ลองมาฟังดีๆว่าเราต้องทำกันยังไง Come on baby baby Love me touch me kiss me สักทีผมอยากรู้ก็อยากจะ kiss you baby Love me touch me
ก็ดีครับ แต่ว่าเอิ่มส่วนตัวแล้วเนี่ยไม่มั่นใจในรูปร่างมากวันนี้ <laughs> ซึ่งต้องถอดเสื้อเยอะ แล้วก็ก็มานั่งปั๊มกันใหม่เพราะว่าทำงานสตูดิโอมา สามสี่ เดือนแล้วไม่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 มีเวลาไปเล่นเวทเข้าจิมอะครับ ก็เลยวันนี้วันนี้ก็ค่อนข้างเสียใจนิดหน่อยแต่ว่าปั๊มข้างในก็พอพอพอได้อยู่
ทั้งคืน I'm ready ขยับมาหากันและกัน ลองกุมมือและสัมผัสเธอเองจะได้รู้จัก
Attitude นะครับ ฝากแฟนๆ ทุกคนก็ติดตามปกด้วยก็ถ่ายกับ Attitude ครั้งครั้งแรก ก็สนุกดีครับ ทีมงานทุกคนก็ช่วยเหลือกันเต็มที่ก็ฝากวันที่ เก้า ใช่ไหมวันที่ เก้า เก้า นี้ปก Bank Cash อย่าลืมซื้อ
ผมอยากรู้ก็อยากจะ kiss you baby Love me touch me kiss me baby Ooh, ooh.